คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเกามาเชียร์ก็จะพาพี่น้อง FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปตามต่อขอโชคขอลาภกับปู่ปริศนาโคราชอีกเช่นเคยเด้อครับผมครับ ก็ได้ยินข่าวว่าปู่ก็มีแนวทางเลขเทิงเลขไทยและก็เลขลาวพร้อมเนาะพี่น้องเนาะครับผมก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเทิงแนวทางไทยและก็ลาวเด้อครับผมเป็นแนวทางเบิ่ง งวดวันที่ 16 มิถุนายนครับผมเดี๋ยวไปรับชมเลขนิมิต นำกันเนาะพี่น้องเนาะกับปู่ปริศนาโคราชครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้องครับแอดมินเก่ามาเชียร์กับพี่น้อง FC ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลาน ไปรับชมรับฟังเลขนิมิตปู่กันเลยครับ
ไม่รู้
ปู่ครับลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่ปริศนาเด้อครับผม
เจริญพร
ครับปู่ มื้อนี้ลูกก็มาตามต่อพาพี่น้อง FC มาขอโชคขอลาภคือเก่าแล้วครับปู่ครับ เป็นแนวทางเบิ่งครับปู่
เป็นแนวทางเนาะ
ครับผม
ตามนิมิตที่เขาเพ่งไปล่ะ
ครับ
อันวันนี้นั่นผู้ว่า มันไปเก็บเหรียญ50ตังค์ได้เฮาฮู้ว่ามันเป็นเหรียญ50ตังค์อยู่แล้วมันมียันอยู่หั่นสีแดงๆปู่เลยว่ามันเป็นเลขบ่เลขแต่มันเลขล่างก็สิ50
ครับผม
จังซี่นะ
ครับ
แต่ว่าอันปู่อัน เอาเลข50ไปเสี่ยงแล้วก็ เอาไม้ไปแย่เอาซ่องปัจจัยมาแต่ทั้งหลังคานะ
ครับ
แล้วก็ ไปโกนหัวบัด
อันนี้ฝันบ่ครับนี่นิมิต
ฝันบัดแม่น
อ๋อครับผม
นิมิต อัน
โกนหัว
เฮาเพ่งไปแล้วมันก็ฝันไปโกนหัว แล้วมันมีผมเส้นหนึ่งมันขาวๆอยู่หม่องคิ้ว
ครับ
อยู่คิ้ว มันยาวผิดปกติ แล้วปู่ดึงออกไปมันม้วนเข้ามามันเป็นเลขศูนย์
อ๋อครับ
ปู่ก็เลยว่าเลขมันมีศูนย์มันสิเป็น50หรือว่ามัน50มันแม่นนะบ่ซั่นดอกแต่ว่าบัดนี้ ปู่ ดำมักบอกตัวเดียวหลายมันก็นี่เนาะ
ครับผม
ปู่ก็ว่ามันหรือมันอยู่นำโกนหัวนี้ปู่ว่าคือว่ามันมีบังมานำมันนะ
ครับ
ตรง
ฝันว่าโกนหัว
ปู่อัน แม่น
โกน
บอก โกนหัวมันก็9596
โกนกับเก้าที่ปู่
แม่น
หัวกับห้ากับหก
แม่นแล้ว ก็ปู่สิอัน อันปู่สิเอะใจนะคือว่าเฮาว่าเหรียญ5น่ะมันเป็น50ตังค์เหรียญ50ตังค์แม่นบ่
ครับผม
แล้วเงินน่ะมันเป็นพระมหากษัตริย์เนาะเขาหมายความว่า เก้านะ
ครับ
ปู่ก็คิดอยู่เด้หรือว่ามันหาเก้าบ่หรือว่าโกนมันมาถือกับโกนหัวบัดนี้
หัวก็เป็นกลมๆดิปู่
หัวหล่นแล้วหัวฟ้า
<laughs> โอ้ยเป็นศูนย์วะปู่
อันนี้ปู่เคยบอกพลาดเทื่อนึงแล้ว ไอ้โกนหัวหล่นนี่
<laughs> ครับผม
มันออกอิหยังเนาะตอนนั้น มันออก69
โอ้หกเก้า
แม่น บานนี้ อันนี้เลขนี่ถ้าตามฝันตัวนี้เนาะมันตีได้ 50กับ60กับ 95 96บานนี้
ครับ ครับ
ถ้าเราตัดตัวหนึ่งออก คือมันมีศูนย์อยู่แล้ว
ครับผม
แต่ว่ามันไปติดที่เหรียญ50ตังค์ แสดงว่ามันเป็น5มันบ่แม่น6
อ๋อ มันมีเกี่ยวกับ50ตังค์เหรียญ 50
50 แม่นมัน
ครับ
ในฝันนั่นเฮาฮู้ว่ามันเป็นเหรียญ50ตังค์
ครับปู่
บ้านนี้อันปู่นั่น อัน ปู่ย่างถูศาลาอยู่นะปู่ก็คิดเรื่องเลขไปเนาะ
<laughs> ครับผม <laughs>
อันนี้สิแม่นอิหยังบ่
เอาปู่ถูศาลาครับครับ
อันเทวดาบอก นะ
ปู่ได้ถูศาลา
ถูศาลาอยู่
ครับ
ถูเอง
<laughs> ถูเอง
ปู่ก็เลยอันนี้มันอุปทานไปเองหรือใดก็บ่ฮู้อันนี้เว้าให้ฟังเนาะ
ครับผม
ผู้ถูศาลากำลังคิดเรื่องนี้มันตัวใดแท้จังซี่นะ
ครับ
ที่จริงมันตัวใดแท้จังซี่อยู่บ่อยู่ละไม่ถูเพิ่นไปตู้เอารูปอัน รัชกาลที่5ไป
อ๋อ
ปู่เลยว่าเอ้ามันโกนหัวมันเก่าหาหาเก่าบ่ปู่ก็เลยว่าจังซี่
ก็เลยหาก็เลย เด่นขึ้นมาครับผม
คือ แม่นคือให้สังเกตเบิ่งเด้ออันนี้มันอันนี้สำหรับปู่นะ
ครับ
คือถ้าเฮากำลังเพ่งเรื่องอิหยังอยู่นี่นะคือเฮาเพ่งฝันนะเฮาฝันขึ้นมาน่ะมันแม่นเลย เป็นเลข หรือว่าเฮาเฮ็ดหยังอยู่ทั่วๆไปนี่มันมีหยังแปลกๆมานั่นเขาเอิ้นว่าอันเลขแบบนี้เลขเทวดาดล
อืม ครับผม
ปู่เคยอันนี้หลายเทื่อแล้วที่อันปู่ส่งรูปใบไม้12ให้เบิ่งกันเนาะ
ครับผม
ปู่นั่งอยู่เนี่ยปู่นั่งเลขมันตัวใดปู่ก็นั่งคิดอยู่เนาะมันตัวใดแต่เฮาฝันจังซั่นนี่ไล่ไปนะ อยู่ก็แล้วไปเห็นเลข12ก็เลยเอิ้นโยมเพิ่นมาเบิ่งจงปังอยู่
มันหนึ่งมางามเนาะปู่เนาะ
มันบ่งามบ่พากันมัก
<laughs> ครับ
ก็เลยอันนี้ อัน ปู่นั้นว่ามันคือสิบ่มี6
อืม เป็นเน้นไปทางหาก็จะมี50 กับ 95
มีหามี 95 แม่นโกนหัวต้องเป็น95
แต่ตัวเน้น ครับ
แต่ว่ามือแรงปู่สิลองอันนี้เบิ่งเก่าหา
ครับปู่
แต่ว่ามื้อวานนี่หมู่ปู่อันค่าตั้งแต่ไปอันนี้นำอันเลขลาวให้เขาเจ้า ว่าสิโทรไปบอกอยู่มีผู้อันมักอันเลขลาวบ่เพราะว่าอัน
โอ้ครับ
โทรไปเขาเจ้าบ่รับสาย
ครับ
ผู้นั่น ได้เลข60ลาวมาเมื่อวานที่ปู่ส่งให้เบิ่งนั่นน่ะ
ครับปู่
พอดีอันโยมแถวนี้เพิ่น มักเพิ่นได้ถามเพราะว่าปู่นั่นเคยบอกเพิ่นถึงว่า 3-4 เทื่อแล้วตั้งแต่78พุ่นละที่เฮาว่าอัน78ล่างที่งวดนั้นน่ะปู่ว่าน่ะมันกระเด็นไปลาว
อ๋อครับผม
งวดหลังมา03ปู่ก็กระเด็นไปลาวอีก
นี่ล่าสุดมา 60นี่ครับผม
บ้านนี้
บ่ปู่
แม่น บ้านนี้อันปู่ก็เลยอัน มื้อนั้นเพิ่นถามลาวมาเนาะปู่ก็เลยว่า1424มันก็ไปออก41อ่ะนะ
โอ้แม่นลาว
บ้านนี้โยมเพิ่นก็เลยว่าปู่นี่แม่นลาวอาจารย์ไม่ต้องบอกหวยใหญ่แล้วบอกหวยลาวนี่แหละ ตัวไหนวะเนี่ย
ครับผม
ปู่ก็เลยว่า60ที่ส่งให้เบิ่งนั่น
ครับก็คือออกวันจันทร์มาหันมาปู่
ก็ไป แม่นมื้ออื่นนี่ที่หวยลาวออก
มื้ออื่นหวยลาวก็ถือว่าขอเลขหวยลาวไปฝากพี่น้องนำ
เขียนหอยไปให้เพิ่นแหน่
ครับผม
คือ อันก็สิบอกตัวเดียวได้ก็สิเป็นหายเนาะ
โอ้เป็นไห้ครับปู่ตัวกันจังหน่อย
เอาสองตัวซะ
<laughs> ครับผม
เอา46กับ26ซะไป
46กับ26แล้วครับผมนี่อันนี้ปูแถม
ที่ว่า มื้อวานนี่ปู่อัน ปู่หน้ามึนบอกเพิ่นตัวเดียว60นะคือกี่ดี
ครับ
มันก็เจียงโพดตัวเดียวนึงเนาะ บอกว่า60แล้วซั่นดอกเห็นอยู่อันนี้มัน
โอ้เต็มเลยบ่ปู่
เป็นเรื่องบังเอิญน่ะนะคือเฮากำลังสิ่งนึงที่มันสิเป็น เรียกว่าเทวดาดลให้เฮาเห็นจังซี่นะ
ครับ
สำหรับหวยใหญ่นั่นปู่ว่ามันอยู่นำโกนหัวนี่ล่ะ
ครับ
อันนี้ความคิดปู่เด้อสำหรับ FC เพิ่นสิไปตีจังไดก็สร้างแต่ว่าเลขมันอยู่ในนี่ล่ะ
ครับ
ปู่นั่นบ้านเป็น50กับ95เนี่ยโกนหัวเนี่ย
ประมาณนี้เนาะปู่เนาะครับผม
แม่นที่จริงมันตีได้50 60หัวหล่นๆเนาะกับ 95 96แต่ว่าปู่ว่ามันบ่มี6มันต้องเป็น50กับ95สองตัวนี่เลขไงเลขไทย
ครับ ครับปู่ สำหรับเลขลาวงวดวันที่
8
8กับ2หางนี้ได้อครับผมลองพิจารณาเบิ่งครับ
46กับ26นี่แหละ
46กับ26ครับ
ว่าเลขลาวนี่46กับ26นี่แหละ
ครับปู่
เลขปาฏิหาริย์ดอกเลขลาวนี่บ่แม่นได้ฝันได้หยังดอกเลขปาฏิหาริย์นำ เอาอันนี้ไปมันสิไปโป้ของสินะ
ครับ
เลขเทวดาดลนั่นเอง เทวดาดลใจให้เห็นให้จริงๆนะ
46 26ครับ
แม่นสองตัวเนี่ยเลขลาว
เลขลาววันพุธเด้อครับพี่น้องเอดมินกับมาเชียร์ชิ ลงให้พี่น้อง FC แล้วก็ วันพุธเนี่ยครับผมมื้อแลงพี่น้อง FC ก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งเด้อครับผม
ไปเสี่ยงเบิ่งเลขลาวมันมาจ่อๆเลขเทวดาดลดอก
ครับ สองหาง ครับ
มันเข้ามา3-4งวดแล้วเด้
ครับ
78แล้วก็อัน03แล้วก็41นั่นเด้แล้วก็มาเมื่อคืนนี่60 4งวดติดเลย
สี่งวดติดเลยเด้อครับพี่น้อง
แม่น
ลูกกะสิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับผม ครับ ลูกตามกราบนมัสการเด้อครับปู่ขอบพระคุณครับปู่
เจริญพรมันหมานงวดนี่ให้ปู่ขายหน้าแท้มันหมาน
ครับ ครับสาธุครับผม
คือเจริญพร
เอาครับพี่น้องครับผมกะได้มาแล้วเด้อครับผมเลขปู่ปริศนาโคราชนะพี่น้องเนาะเลขบนแล้วก็ เลขลาวปู่กะลอกเอามาอันขึ้นเวทีให้พี่น้อง FC ได้พิจารณาเบิ่ง2หางเด้อครับผม46กับ26ครับผม ลองติดเบิ่งเด้อครับสำหรับพี่น้อง FC ที่สนใจเลขลาวนะพี่น้องเนาะมื้อแลงนี้ก็ลองเอาสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มาเชียร์ก็ ขอให้พี่น้อง FC ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่16มิถุนายนสุขุสุคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ